mahashivratri ค่ำคืนที่จักรวาลสดุดีมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่ มหาราตรีที่ผู้ศรัทธาบูชาองค์พระศิวะมหาเทพ ในราตรีนี้เราจะใช้นมในการสรงน้ำองค์พระศิวลึง น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่หลั่งไหลลงบนพระศิวลึง ดั่งศรัทธาที่ไม่มีวันเหือดแห้ง ผู้ศรัทธาอาจจะไปประกอบพิธีกรรมที่เทวาลัย เทวสถานหรือวัด เพื่อไปกราบนมัสการองค์พระศิวลึง ซึ่งเป็นผู้แทนองค์พระศิวะมหาเทพ พระศิวะมหาเทพ มหาโยคีสูงสุด ผู้ทำลายและสร้างใหม่ ตำนานจารึกไว้ว่ามีสามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันmahashivratri จึงเป็นวันที่ผู้ศรัทธาระลึกถึงสามตำนานนั้น ครั้นกวนเกษียรสมุทรมีของวิเศษผุดขึ้นมาถึง สิบสี่ อย่าง รวมไปถึงพิษของพญาวาสุกีนาคราช หากพิษนี้ลอยมายังสู่โลก โลกจะต้องแตกสลาย พระองค์เลยใช้พระศอในการรับพิษนี้ไว้ จนได้รับพระนามใหม่ว่าพระนิลกัน พระศิวะปังนตราชทรงร่ายรำตานตะพุทธยะ โดยมีอสูรปุรุษอยู่ใต้ฝ่าพระบาท การร่ายรำอันเป็นนิรันดร์ของพระองค์ มีความหมายถึงการทำลายอวิชชา และพาผู้ศรัทธาไปสู่พระนิพพาน อสูรตนนี้เป็นตัวแทนของอวิชชาหรือความไม่รู้ การที่อสูรตนนี้อยู่ใต้พระบาทของพระศิวะ หมายถึงว่าพระศิวะทรงเป็นผู้เอาชนะและอยู่เหนืออวิชชาทั้งปวง อีกทั้งค่ำคืนนี้ยังเป็นค่ำคืนที่พระศิวะทรงอภิเษกสมรสกับพระแม่กาลี บรรดาเหล่าทวยเทพเทวาก็ทรงมาร่วมงานวิวาห์ของพระศิวะและพระมหากาลี อสูรตรีปุระนำปาหายนะมาสู่เทพ แต่พระศิวะจะขจัดมันด้วยพลังของมหาเทพ ไม่ว่าอสูรจะมาในรูปแบบใดก็ตาม พระศิวะก็ทรงสังหารได้ทั้งหมด วันmahashivratri จึงเป็นวันแห่งการระลึกถึงองค์พระศิวะมหาเทพ และการบูชาพระองค์ พระองค์คือมหาโยคีรูปแรกของจักรวาล ผู้ศรัทธาจะนมัสการเทวรูปพระศิวะหรือพระศิวลึง อีกทั้งยังเป็นมหาเทพผู้สอนให้ผู้ศรัทธามุ่งสู่พระนิพพาน ในวันmahashivratri ผู้ศรัทธาจะสรงน้ำพระศิวลึง และบูชาองค์พระศิวะมหาเทพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันmahashivratri คือวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ อีกทั้งยังตรงกับมหาพิธีกุมภเมลา ซึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ปีจะมีเพียงแค่ครั้งเดียว คุณสามารถร่วมมหาพิธีได้ถึงสองมหาพิธีในวันเดียว ด้วยการถวายใบมะตูมแด่องค์พระศิวลึง และไปทำสมาธิในแม่น้ำคงคา